ผม
สอง
วันนี้แนวกินอีสานนะครับ
จ้าจ้า ลาบเนื้อค่ะ
และลาบเนื้อครับ
ลาบเนื้อ
พื้นเพอีสานบ้านเรานะครับ อีสานบ้านลูกทุ่งนะครับ
ลาบเนื้อตำถั่วนะคะ สันมาขมมันภาษา
มาขมอยู่ครับ
มาขมโอเค
มาขมๆเลย
จ้า
นี่ครับ อีสานบ้านเฮานะครับ อีสานบ้านนานะครับ ลูกทุ่งอีสานนะครับ
อีสานบ้าน
ตามคำสัญญานะครับ แนวอยู่แนวกินนะครับ แบบบ้านๆนะครับ
เยี่ยมเลยค่ะสวัสดี
ลาบเนื้อนะครับ แบบบ้านๆนะครับ
คนแล้วซีมเด้อว่ากิน บ่กิน
ลาบงัวนะครับเนาะ
ลาบงัว
ลาบงัว ก็ทยอยมานะครับ นี้แม่ครัวประจำวัดนะครับ
แม่ครัวแม่ครัว
แม่ครัวประจำวัดนะครับ จบคลิปนะครับ ครับผมสวัสดีครับ
มันแล่นเข้ามาในเฮียนผมแล่นเข้ามาในเฮียนผมแล่นไกลก็โอ้
ขมบักขี้เหียเลยเนาะสัน
ขมแปรตายเลย
<laughs> ขมแปะตายเลย
ขมแปรตายเลย อีสานต้องมีลาบงัวนะครับ
ต้องมีลาบงัวนะครับ
วันนี้เมนูลาบงัวกับตำถั่วนะครับ
ข้าวผัดนะครับ
ข้าวผัดพร้อมดิ
แมน
อ๋อข้าวผัดพร้อม
ข้าวผัดน้ำเด้ ในกระทะนี่ในกระทะนี่ที่แล้ว
นะครับ บรรยากาศนะครับ ครับ
อันนี้มันยังไม่คั่วเดี๋ยวก็คั่ว
ยังไม่ได้คั่วนะครับ
บ่แม่นคือความหมายว่าอั่น
ฉันเอามาซีมเอาเด้
ชิมกันนะครับชิ
เพราะว่ายายบ่กินเด้กินได้อยู่เห็นบ่กิน
มดู ชิมดูนะครับ
ตำบักทั่วได้หนูเอาบักพริกใส่แล้ว พอดีไป
พอดีแล้วครับพอดีแล้ว
โอเค
แซ่บแล้วแซ่บแล้ว
บ่เคยเห็นคนไล่
นี่ครับบรรยากาศ ไส้กรอก
อืม
ผักนะครับ
อร่อย
อันนี้เขาเรียกว่าอะไรเนาะนี่
อร่อยลวก
นี่ หมากยังนี่
ลวก ลวกอะไรเนี่ยอังแต่ว่าเขาเรียกหมากอะไรนะ
หมากเอายัง
หมากงวงงิ้ว
หมากหัวงิ้วแต่อัน ภาษาไม่ได้เอิ้นหมากค่อยเป็ด ลาบครับลาบ
โอ้
โอเคครับ
ฉัน เอาบ่ทาคุยลาม
ครับเอาเลยครับมา
ฮะ
ครับ บรรยากาศนะครับ ตอนเที่ยงครับกินข้าวเที่ยงนะครับ ที่อีสานลูกทุ่งอีสานนะครับ สวัสดีครับ